สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพจนักรบด่านเถื่อนทุกท่านและเพื่อนสมาชิก ทั่วโลกทั่วไทยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่จะต้องพูดถึง <coughs> บุคคลคนหนึ่ง นะครับ ที่เหมือนกับทำตัว จะทำตัวว่างั้นอยู่เหนือกฎหมาย นะครับก็มีการประกาศผ่านไลฟ์สดนะ จะเอาสันแข้งฝากก้านคอคนนู้นมั่งคนนี้มั่ง นะครับนะ แล้วก็กล่าวหาว่าพวกเราในเพจนักรบด่านเถื่อนตั้งตัวเป็นแก๊งเป็นกวนรีดไถเงินตำรวจนู่นนี่นั่น เออ ก็ อ่าระวังนะมัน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 ถ้ามันเป็นข้อความมันเป็นเท็จนะครับ เออเพราะนั้นไอ้แล้วก็มาประกาศว่าตัวเองมีของแท้นู่นนี่นั่นนะ คือสิทธิ์การเป็นความเป็นมนุษย์มันเท่าเทียมกันอ่ะไม่ว่าจะเอาอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ คุณประกาศออกมาในลักษณะนั้นมันก็ ถ้าโดยทั่วๆไปมันก็รู้แหละว่าเขาพูดถึงใครนะครับ <laughs> แต่ไม่เอ่ยชื่อแต่เขาไม่เอ่ยชื่อเนาะ มันก็ยังแลดูว่ามันไกลตัวอยู่เนี่ยก็ไม่เป็นไรแล้วก็แล้วก็ว่ากันไปตาม ตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับจริงๆมันไม่น่ามีประเด็นกันหรอกนะ เออคุณก็ทำงานของคุณไปพวกผมก็ทำงานของพวกผมไป เออส่วนคนที่เขาเดือดร้อนหรือเขามีผลกระทบเขาก็ดำเนินการของเขาไปตำรวจเองถ้าคิดว่าเราพวกเรา ข่มขู่หรือไปรีดไถเงินของตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีกับเราอยู่แล้ว เออไม่ใช่ให้คนคนหนึ่งนะ เออถามว่าถ้าเกิดว่า เออไม่ใช่ให้คนคนหนึ่งมาพูดแทน นะเหตุการณ์นี้มันเพิ่งเริ่มเกิดมันเพิ่งเริ่มอ่ะเพราะว่า เรื่องของเรื่องผมเข้าใจว่านะว่า งานที่พวกเราทำแล้วก็พยายามที่จะพาพี่น้องประชาชนเข้าให้ถึงกระบวนการยุติธรรมนี่นะครับ มันบังเอิญว่ามัน เขาอาจจะไม่เคยทำนะครับเขาอาจจะไม่ไม่ไม่นี่แต่ทีนี้ว่าพวกเราเนี่ยทำก็คือ เอ่อถ้าตำรวจชั้นผู้น้อยนะไม่ว่าจะยศอะไรก็แล้วแต่นะเออ พอกระทำความผิดนะครับไปละเมิดกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เราก็กล่าวโทษเป็นเรื่องปกติ ที่เราก็ใช้คือเราก็เดินตามช่องทางของกฎหมายเมื่อกฎหมาย เขาเขา บัญญัติเอาไว้ให้ผู้พบเห็น กล่าวโทษได้เราก็เดินตามช่องทางของกฎหมาย เนี่ยไม่จำเป็นต้องให้คนคนนี้มาขู่จะเตะก้านคอคนนู้นคนนี้แล้วก็บอกว่ามี อะไรอ่ะนักมวยในตัวเองเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เออมันตั้ง คือถ้ากล่าวหาเราในพวกเราว่าเป็นแก๊งเป็นกวนตั้งแก๊งขึ้นมาเพื่อที่จะรีดไถ เออเงินตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะค่าตอบแทนทั้งๆที่กฎหมายเขาบัญญัติให้ต้องจ่ายถ้าไม่จ่ายเขาอะถ้าไม่จ่ายเราก็เดินต่อก็คือต้องแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนที่ มีอำนาจการสอบสวนนะครับสอบสวนปากคำเสร็จนั่นคือภารกิจเราก็เราก็จบ นะครับแจ้งความสูบบุหรี่ในห้องน้ำอ๋อเรียบร้อย <laughs> นะ เออเราก็แจ้งมาแหละถ้าเกิดว่ามีใครไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับคือไม่ใช่ว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามที่เราต้องการนะ เออถ้าถ้าบอกว่าไม่ปฏิบัติตามในกับสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรานี่ยิ่งใหญ่กว่ากฎหมาย เออจะให้ใครทำตามก็ต้องทำตามนะ อ่า อ้าวนามสกุลแก้วสูงเนินนี่ก็เหมือนกับนะเป็นตำรวจหรือเปล่า <laughs> อยู่โรงพักไหนเอ่ยนะ อืมนั้นอย่างนี้แหละครับเราเราทำตามกฎหมายเพราะฉะนั้นไอ้การข่มขู่จะเตะก้านคอคนนู้นคนนี้นะพวกเราไม่เคย นะครับไม่ไม่เพราะว่าเราไม่ไม่ใช่นักเลงนะครับ อ่าส่วนใครจะประกาศว่าเออกูนี่ของจริงอะไรนู่นนี่นั่น จะเตะก้านคอคนนู้นคนนี้ เอาที่สบายใจ <laughs> ถ้าคิดว่าทำได้ก็เอาที่สบายใจนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นพวกผมเองเนี่ยไม่ไม่ใช่นักเลงเพราะฉะนั้น ไอ้แค่ เขาพูดออกไลฟ์มาเงี้ยผมตกใจกลัวหมดเลยอ่ะเนี่ย เออตกใจกลัวเพราะว่าเอ๊ะถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราเดินไปเจอกัน แล้วก็ยิ่งไปไอ้โรงพักสภ.เมืองบ่อยๆด้วยแล้วก็มันบังเอิญว่าบางทีมันไปเจอกันบ่อยด้วยเกิดเขาเตะก้านคอผม สลบอย่างที่เขาว่านี่เออไม่รู้จะทำยังไงนะ เพราะนั้นเรื่องนี้ก็อยากจะฝากถึงผู้การนะครับว่าผู้การจังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วเราก็ ผมก็เคยเข้าไปพบท่านผู้การท่านนี้ใจดีครับ <laughs> เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีแก๊งมีชมรมอะไรก็แล้วแต่มาประกาศผ่านไลฟ์สดว่าจะ ทำร้ายร่างกายคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็น อ่ามันเป็นการละเมิดกฎหมายไหมทำไมมันมีชมรมมันมีแก๊งมีกวนอะไรที่อ่าอยากจะอยู่เหนือกฎหมาย เออมันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ นะเพราะนั้นก็ เออนะให้ผมไม่รู้ดิว่า อ่ คุณอัดถั่วดำเนี่ยมัน ยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะนะคือเขาบอกว่าเขาของแท้นู่นนี่นั่นเนี่ย เพราะฉะนั้นเอ พวกเราไม่ใช่ของแท้หรอกพวกเราก็เป็นประชาชนธรรมดานี่แหละไม่ไม่สามารถที่จะไปต่อกรอะไรกับเขาหรอกนะ เพราะฉะนั้นเขา สิ่งที่ตำรวจ หลายๆคนหลายๆท้องที่กลัวก็ คือ คุณอัดถั่วดำเนี่ยเขามีความสามารถที่จะไปค้นว่าไปค้นโทรศัพท์ซึ่ง เขาล็อกเอาไว้เป็นการส่วนตัวของเขานะบุคคลคนนี้กลายเป็นว่าไป มีความสามารถกว่าพนักงานสอบสวนหรือตำรวจ เขาเรียกว่าตำรวจเทคโนโลยีนี่ กระทรวง ไอ ซี ที อะไรอย่างนี้เก่งกว่า เพราะว่าอะไรเนี่ยขนาดเราคุยกันเราโทรคุยกับคนนู้นคนนี้เราบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราคุยปรากฏว่าไอ้คนคนนี้ไปดึงเสียงบันทึกมาเสียงที่เขาคุยกันดึงมาได้ อันนี้ ด้วยความที่ตำรวจเองยังทำไม่ได้แต่คนคนนี้ทำได้นะครับมันกลายเป็นว่า ถ้าคนคนนี้เดินขึ้นโรงพักไหนตำรวจกลัว นะ ถ้ามากล่าวหาเราว่าเราเป็นแก๊งที่ไปข่มขู่ตำรวจเนี่ยถามว่าไอ้ที่คุณทำเนี่ยคุณขู่ไหม <laughs> นะครับไปไล่กวาดตำรวจชั้นผู้น้อยแล้วทำให้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ตกอกตกใจไปหมดพอเห็นคุณไปปุ๊บนี่กลายเป็นโอ้โหต้อนรับ ขับสู้อย่างดีอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เนี่ยวันนั้นก็ เออก็มันก็แปลกดีนะว่าประเทศไทยทำไมมันมีมันมีมีอย่างนี้นะแต่เราเนี่ยเราเรา อ่าที่เขาบอกว่าเขาของจริงไอเราไม่ไม่ไม่ใช่ของจริงหรอกนะ เออแต่ถ้าเราก็ยึดระเบียบระเบียบของอ่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อ่า เรื่องวินัยตลอเอยเรื่องอ่าบันทึกข้อความที่นายเขาเป็นคนเขียนเป็นคนสั่งมา ถ้าผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเราก็เอาแค่นี้นะครับ เอาถ้าถ้าไม่ทำตามหรือไม่ไม่ทำตามระเบียบอย่างเคร่งครัดอย่างเงี้ยมันก็จำเป็นว่าประชาชนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะร้องหรือที่มีสิทธิ์ที่จะกล่าวโทษ นะครับพอเขากล่าวโทษเสร็จอันนั้นก็คือนั่นแหละเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเบิกค่าพยานตามกฎหมายตามระเบียบของ กระทรวงยุติธรรมนะ ส่วนตำรวจไม่มีเงินจ่าย ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ธุระของพวกเรานะครับเพราะว่าระเบียบเขาก็เขียน ว่าตำรวจต้องไปเอาเงินจากตรงไหนมามาให้พี่น้องประชาชนนะครับเพราะนั้นเขาให้หัวหน้าสถานีนะครับ เอ่อทดลองยืมมาครั้งละหนึ่งหมื่น <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับพนักงานสอบสวนเลยแม้กระทั่งผู้กำกับยังไม่เกี่ยวเลย นะครับคือเพียงแต่พวกท่านทำตามระเบียบที่ทางไอ้นี่เขาว่าเอาไว้นี่กระทรวงยุติธรรมเขาวางวางหลักเกณฑ์ไว้อย่างไง เพราะฉะนั้นมันมีข้อตำหนิติติงที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสายพานของขบวนการยุติธรรมเนี่ย เขาตำหนิมาก็คือ ตำรวจทั้งนั้นนะครับที่สังกัด สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีบางหน่วยงานที่ไม่ไม่เบิกค่าใช้จ่ายให้ประชาชนเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องปกตินะ ไอ้การที่คุณมาพูดเปรียบเปยว่าอ่ะไอ้หัวหน้าแก๊งที่อยู่ สมุทรปราการนู่นนี่นั่นเออถ้ามันไอ้นี่จริงมาเลยอย่างเงี้ยนะถ้ามาแล้วจะไอ้นี่นะเดี๋ยวมีสันแข้งฝากก้านคอ นู่นนี่นั่นโอ้ยตายเลยผม พอผมอ่ามีคนแชร์คลิปเขามาให้ผมดูผมตกใจอ่ะคือ ผมเป็นคนกลัวคนน่ะมันคือผมไม่สู้คนน่ะใช่ไหม คือจะว่ายังไงอ่ะเราเราไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเป็นนักเลง นะครับเราเกิดมาเพื่อที่จะปฏิบัติตามกฎหมายนะครับต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเรา ไอ้ที่กล่าวหาเราว่าเราไปข่มขู่คนนู้นคนนี้อันนั้นก็นะ คือเขามีสิทธิ์มองแต่ความเป็นจริงแล้วเราได้ข่มขู่ไหมนะครับ ที่เราทำงานอยู่ทุกวันนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นการข่มขู่ใคร อันนี้คือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติไม่ถูกเองอ่ะใช่ไหม เออแล้วเรื่องอะไรอ่ะเห็นวอเถื่อนไม่ได้เห็นใครอยู่ ไอ้นี่แล้วไปแจ้งความดำเนินคดีว่าเรื่องวอเถื่อนก็ไปดูดิว่ากฎหมายเขาก็บัญญัติเอาไว้ยังไงว่าว่าถ้าวอเนี่ย มันเป็นวอที่ถูกต้องต้องขออนุญาตจากใครใครเป็นคนอนุญาต เอาถ้ามันเถื่อนแล้วแล้วผม คือพวกผมไม่มีสิทธิ์จะกล่าวโทษเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออคุณต้องไปดูไหนๆก็เป็นนักกฎหมายใหญ่ นะครับที่ ข้าราชการหรือตำรวจเกรงกลัว นะเพราะเพราะไอ้สิ่งที่คุณทำน่ะ มันผ่านการไลฟ์สดนะอ่าพอผ่านการไลฟ์สดปุ๊บ คุณเล่นงานตำรวจได้สี่ห้าคนอย่างนี้กลายเป็นว่าตำรวจตกใจ กลัวกันทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้พวกผมไม่ได้ของจริงหรอกแต่ถ้า อ่าผมทำแล้วเนี่ย คือ ถ้าฟ้องเนี่ยมันต้องฟ้องผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาเขาด้วยมันไม่ใช่ว่าจะไปเล่นงานแต่ตำรวจเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ตำรวจเล็กๆเขาก็บอกแล้วว่าเออถ้าถ้าเออคุณธนภัทรใจนี่ทำไมไม่เล่นตัวใหญ่เลยมาทำไมตัวเล็กตัวน้อย ก็นั่นแหละก็บอกผ่านไลฟ์ตรงนี้เลยนะน้องๆตำรวจนะไม่ใช่แต่เฉพาะน้องๆหรอกที่จะโดน นะครับเพราะถ้าน้องทำผิดอ่ะ น้องก็ต้องยอมรับมันโดนอยู่แล้ว เออแต่ต่อเนื่องจากนั้น ผู้บังคับบัญชาก็ต้องด้วย นะครับฐานปล่อยปละละเลยให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทำไอ้ผิดกฎหมายนะครับ เเรื่องพวกนี้ไม่ต้องห่วง นะไม่ต้องแนะนำ เออไม่ต้องแนะนำไอ้ที่ไปด่า กราดไปยันอัยการหรืออะไรข้าราชการเก่าที่ เออมาช่วย เราเป็นที่ปรึกษาให้เราอย่างเงี้ย เออถ้าไอ้นี่จริงเนี่ยมันก็ต้องเอ่ยชื่อเขาไปเลยว่าอัยการคนไหนที่มา ไอ้นี่มามาช่วยพวกเราแล้วมันเป็นคุณหรือเป็นโทษกับใครอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมพอพอรู้นะว่า เออผู้กำกับ บางสถานีตำรวจแล้วกันนะครับเพราะว่า ก่อนหน้าที่จะเกษียณอายุเมื่อวันที่สามสิบกันยาที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่ เอ่อผู้กำกับ บางสนนะที่เกษียณอายุ เสร็จแล้วถูกร้องเรียนก่อนที่จะเกษียณอายุมันก็ต้อง เอ่อเรื่องราวพวกนี้มันก็ต้องติดตัวพวกท่านไป นะครับไปกินเงินบำเหน็จบำนาญอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องติดตัวไปเพราะว่าเรื่องร้องเรียนนี้เราร้องเรียนตั้งแต่ ตอนที่ท่านไม่เกษียณนะครับนี่ก็ต้องถูกตรวจสอบกันไปเป็นเรื่องปกติมากๆเลย นะเพราะฉะนั้นไอ้ผมไม่เชื่อเลยว่าไอ้คนคนนี้นะมันจะมาเจ็บแค้นแทน แทนตำรวจเพราะว่าส่วนหนึ่งมันก็เล่นงานตำรวจชั้นผู้น้อย <laughs> นะที่โน่นที่นี่อยู่เหมือนกันนะ เออผมก็นึกว่าเออมันแนวทางเดียวกันเว้ยอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่า แนวทางเดียวกันจริงนะครับ สิ่งที่ทำก็คือพยายามปรามตำรวจที่อยู่นอกรีดให้มัน อยู่ในร่องในรอยนะครับก็เท่านั้น แต่ปรากฏว่าไอ้ผลลัพธ์เนี่ยมันความต้องการผลลัพธ์ของมันเนี่ยคนละประเด็นเลย นะครับคนละประเด็นเลย ถ้าไปทำให้ตำรวจตกใจเพื่อให้เขาได้ เอาเอาใจตัวเองในสิ่งที่ตัวเองอยากจะให้ตำรวจคือยืมมือตำรวจไปทำเนี่ย อ่าไม่ว่าจะเป็น อะไรอ่ะ คือคือถ้าคนคนนี้ไปแจ้งความจะขอกำลังตำรวจไปดำเนินการกับ ตำรวจเล็กๆน้อยๆกลายเป็นว่าเป็นเรื่องง่ายเลยเพราะว่า เออตำรวจชั้นผู้ใหญ่ให้ความเกรงอกเกรงใจคนคนนี้มากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ เออเพราะนั้นมันคุณทำอะไรคุณก็ทำไปนะครับ เออถ้าคุณคิดว่าคุณทำแล้วมันถูกต้อง เออแต่อย่าลืมว่ามันก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับ เออไอเรื่องไปค้นอะไรอ่ะที่ผ่านมาเห็นไปค้นคลิปสงคลิปเสียงไปเอาเสียงว่า คนอื่นเขาคุยกับใครแล้วเอามาเปิดเผยเอามาไปพูดออกรายการทีวีได้หลายช่องไง เออคุณคุณได้อำนาจตรงนั้นมาจากไหนอ่ะคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ นะครับซึ่งกฎหมายพรบคอมมาตราเจ็ดมาตราเก้าอะไรเขาบัญญัติไว้ชัดเจน นะครับถ้ามันเป็นการล็อกไว้ ส่วนตัวของเขา ที่ไม่ไม่ต้องการให้คนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าตัว นะ ที่จะไปล่วงลับล่วงรู้ข้อมูลที่เขาไปคุยกับใคร เอออันนี้มันเหมือนกับคุณเป็นหน่วยเขาเรียกอะไรหน่วยสืบสวนคดี อาชญากรรม ได้รับมอบอำนาจจากคนนั้นคนนี้ให้ ไปเสาะหาความ จริงที่ว่าเออมันคุยกับใครไป ไป อะไรในข้อมูลทางลับของเขาอะไรอย่างเงี้ย คือหน่วยงานที่จะทำได้มันต้องเป็นรัฐอะครับเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแต่ไอ้คนคนเนี้ย เออ คุณอัดถั่วดำผมเนี่ยนะเออมันกลายเป็นว่าได้อำนาจตรงนี้มาจากไหนอะไปเที่ยว เออ คือไปเที่ยวค้นว่าเขาคุยกับใคร คดีอะไรไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองก็เอาเล่นถ้าถ้าคดีไหนดังๆนี่จะมีชื่อเขาอยู่ <laughs> นะครับ อืมทะเลาะกับใครต่อใครไปทั่ว เออแล้วมาประกาศผ่าน สื่อออนไลน์จะเตะก้านคอคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ฝากผู้การจังหวัดนะครับที่อ่าที่ผ่านมาก็เหมือนให้ให้ความเกรงอกเกรงใจกันเสียเหลือเกิน นะครับก็ดูแลประชาชนให้มันเท่าเทียมกับ พี่อัดตัวดำหน่อยเพราะว่ามัน ผมผมไม่แน่ใจนะว่าท่านได้ดูแลประชาชนคนอื่นเหมือนกับเขาหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เรียกร้องเผื่อพี่น้องประชาชน <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะมาข่มขู่ผมหรืออะไรเงี้ยคุณจะข่มขู่เกรียงเกรียงไกรไทยอ่อนหรือไงก็ เออ มันเป็นไปได้นะ มันเป็นไปได้ที่บอกว่ามีข้อมูลของคุณเกรียงไกรอยู่พร้อมที่จะเปิดเผยนู่นนี่นั่น ก็เอาเสียทีอย่าไปขู่อย่าไปอย่าไปขู่อย่างเดียว เออเดี๋ยวเรื่องมันจะเงียบ เออพอได้ข่าวว่าคุณเกรียงไกรเองเขาก็รออยู่ว่าเออเนี่ยมันจะเอาตรงไหนมา มาทำถ้ามันทำแล้วมันเป็นข้อความมันเป็นเท็จเขาก็พร้อมที่จะเดินหน้า นะครับเพราะนั้น อย่าเที่ยวขู่คนผ่านไลฟ์สดนะครับเพราะว่ามัน มันไม่ใช่หนทางที่จะทำให้คนอื่นเขากลัวหรอก นะครับ <laughs> เออผมไม่ใช่ของแท้ครับผมผมเป็นคนตกใจง่ายนะแค่เขาพูดอย่างนี้ผม ผมนอนไม่หลับเพราะว่าผมกลัวผมกลัวเขาอะนะครับกลัวเขาจะเตะก้านคอบ้างอะไรบ้าง คือรู้สึกกลัวมาก นะครับผวาน่ะเอาง่ายๆนะ <laughs> เออเพราะว่าผมยังไม่เคยถูกเตะก้านคอไงโหถ้าเตะเข้าข้างหลังนี่นะครับมันมีเส้นเขาเรียกว่าเอ็นตรงท้ายทอยนี่นะถ้าเตะเข้าจังๆนี่นะ หลับผอยด้วยนะเพราะว่ามันเป็นมันกระตุก คือคือเอ็นข้างหลังสองเส้นนี้มันจะกระตุกสมอง กระตุกถึงหนังหัวน่ะตึกเดียวเนี่ยโหหงายท้องเลย <laughs> เพราะสิ่งที่เขาพูดมันน่ากลัวมากอ่ะใช่ไหม โอ้คนคนคนนี้มัน เป็นแก๊งเป็นชมรมหรือเปล่าอันนั้นเราไม่ทราบนะเราไม่กล่าวหานะครับเป็นแก๊งเป็นชมรมที่เลี้ยงนักเลงไว้ในมือเยอะๆหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่จริงๆในจังหวัด ที่ที่ที่น่าจะเจริญแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่น่ามีนะไอ้ประประเภทที่ขู่คนโน้นคนนี้ออกอากาศ อะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่ามี <laughs> เพราะผมก็เป็นคนจังหวัดนั้นเหมือนกันน่ะแต่ผมไม่เคยไปขู่ใครเพราะว่า เฮ้ยไม่ไม่ได้สิเพราะว่าถ้าไปขู่คนเนี่ย มันผิดกฎหมาย นะ เออคนถ้าเขาผิดก็แจ้งความดำเนินคดีต้องแจ้งความก็แจ้งปกติเนี่ยอย่างผมไปโรงพักต่างๆผมก็ไปแจ้งตามโรงพักนะครับ ผมไม่มีเราไปไปเอาเรื่องไปขอความช่วยเหลือจากผู้การจังหวัดนู่นนี่นั่นผมไม่มี นะครับแต่ว่า ผู้การเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขางานเขาก็เยอะอยู่แล้ว เออแต่มี <laughs> มีมนุษย์บางคน พอทำให้เออเหมือนผู้การตกใจหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยเอาใจเป็นพิเศษสักหน่อย <laughs> เอาใจเป็นพิเศษสักหน่อย เออคนคนนี้เข้าไปขออะไรก็เหมือนจะได้เดี๋ยวผมจะลองไปขอบ้างได้ผมไม่รู้ <laughs> ใช่ไหม เออเหนื่อยใจนะถ้าเกิดว่ามีนักเลงออนไลน์อย่างนี้ก็คือ ไม่ไหวอ่ะท่านขู่จะจะเล่นงานคนทางทางสื่อโซเชียลอย่างนี้โอ้แย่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 นะ แย่มาก <laughs> อยากจะด่าใครก็เปิดกล้องแล้วก็ด่าคนนู้นคนนี้นะ เออด่ากลุ่มนู้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มจังไรหนักแผ่นดินตำรวจปล่อยไว้ยังไง ปล่อยไว้ได้ยังไงนู่นนี่นั่นนะ เออ คือ ถ้าเป็นกลุ่มตัวเองเป็นชมรมตัวเองเนี่ยทำทุกเรื่องเป็นประโยชน์กับสังคมหมดกลุ่มอื่นนี่เป็นกลุ่มจังไรเป็นกลุ่มรีดไถเงินตำรวจอย่างเงี้ย อ่าตำรวจนี่มันก็คือนะ มึงมีทั้งปืนมีทั้งอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วไอ้คนที่ไปขู่เอาเงินมึงเนี่ยก็ไปไปโรงพักมึงด้วยอย่างเงี้ยแล้วมึง มึงปล่อยให้ไอ้คนที่ อ่าไอ้ ไอ้อัศดำเนี่ยไปไปบอกชี้ชัดขนาดนี้ว่ามันเดินไปโรงพักแล้วไปขู่ตำรวจเอาเงินอย่างเงี้ย แล้วมึงปล่อยให้มันเดินออกมาจากโรงพักได้ยังไงครับพร้อมกับเงินค่าพยานเนี่ยมึงปล่อยได้ยังไง ทำไมมึงไม่เล่นงานมันเลยอ่ะใช่ไหม มึงมีอุปกรณ์ทุกอย่างที่จะเล่นงานเขามึงก็มึงก็ทำไมไม่ทำอ่ะ ใช่ไหม <laughs> โอ้ตายเลยตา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 ยพอเห็น เออก็ก็พอเห็นเขาประกาศผ่านไลฟ์อย่างนี้แล้วเราก็ ไม่สบายใจอ่ะเพราะว่าเพราะว่า มันกลายเป็นว่า เนี่ยตำรวจแหละแชร์มาให้ผมดู <laughs> แต่ตำรวจจะรู้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าจะแชร์ก็แชร์ไอ้สิ่งที่มันมีประโยชน์มาอย่าแชร์ ไอ้คนที่มันไม่ไม่มีราคาไอ้คำพูดคำจาไร้สาระอย่างนี้ไม่ต้องแชร์มาเพราะว่าผมมองว่ามันไม่น่าจะเป็นประโยชน์ เนี่ยถ้ามันเป็นประโยชน์แล้วมันก็ดี เออแต่ทีนี้มันมันไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย ใช่ไหม เออเขาว่ากันไปนะ เออสุดแท้แต่เขา ถ้าเขาอยากเป็นนักเลงแล้วประกาศผ่านไอ้สื่อโซเชียลว่าคนในมือเขาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนักมวยที่เขาเลี้ยงไว้เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย เออต้องดูนะว่านักมวยนั้นเป็นตำรวจหรือเปล่า เออหรือตำรวจนอกเครื่องแบบไปอาสาเป็น เอ่อเป็นลูกไม้ลูกมือเป็นแข้งเป็นขาให้แก กับเขาก็ เลือกทางเดินเอาเพราะว่าเพราะว่า ถ้าชีวิตรับราชการถ้าไปเป็นไม้เป็นมือให้แก่คนพันเนี้ย จนกระทั่งฮึกเหิมว่ากาดจะเตะก้านคอคนเนี่ยก็ ก็คิดเอาแล้วกัน <laughs> นะครับ อืมเราก็ยังยืนหยัดที่จะทำหน้าที่นักรบด่านเถื่อนแล้วก็อ่าเดินหน้าสู้ต่อเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะนั้นคนที่เห็นประโยชน์ก็อาจจะแชร์ต่อคนที่ไม่เห็นประโยชน์ก็คว่ำหน้าทิ้งหรือว่าบล็อกผมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นสิทธิ์อะเราไม่ได้ห้ามใครบล็อกเราหรอกนะ ทำได้ตามสบายนะ เออเพราะว่า มันมันเป็นเสรีภาพในการที่ที่จะพูดจะอะไรก็แล้วแต่นะ มันเป็นเสรีภาพแต่เราไม่เคยไป อ่าไปลุกล้ำก้ำเกิน อ่าจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ใครเอาว่างั้นเถอะถ้าเขาล็อกไว้เฉพาะเขา และเราไม่ไม่ค้นดูของใครแล้วกันว่าคุณคุยอะไรกับใครอะไรเงี้ย แล้วเอาข้อมูลของเขาไปเปิดเผยจนกระทั่งว่าเจ้าตัวเขาเสียหายหรืออะไรเงี้ย นะครับเราไม่ทำ เออถึงไม่ทำได้ก็ไม่ทำ <laughs> เพราะเรามองว่ามันไม่มีประโยชน์ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับพี่น้องนะ เออเพราะนั้นเองเนี่ยมันมันมันอย่างนี้แหละ คือเราไม่ใช่นักเลง นะครับเราไม่ใช่ของแท้ที่ที่เขาประกาศตัวไปแล้วว่าเขาของแท้ เออเขาเก๋าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่พวกเราไม่เก๋าหรอกเราเป็นประชาชนเราก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับ ที่บอกว่าเป็นแก๊งเป็นก๊วนภาคอีสานก็คงไม่พ้นคุณธนกิจกับตีใหญ่ นะครับ ตีใหญ่กับธนกิจเขาก็ไม่ใช่นักเลง ถ้ามันล่วงล้ำเข้ามากๆเขาก็เดินทางไปแจ้งความก็เท่านั้น นะครับส่วนคดีมันจะไปต่อถึงไหนอย่างไรอันนั้นเป็นเรื่องของ อของผู้ปฏิบัติ ถ้ามันไม่คืบหน้าเราก็ทวงถามปกตินะครับ เราไม่เคยขู่ตำรวจบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ทำให้เราเนี่ยเราจะเล่นงานตำรวจนะโน่นนี่นั่นเราไม่ไม่ไม่เคยขู่ แต่สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือต้องทำตามระเบียบและวินัยอย่างเคร่งครัดแค่นั้นเองนะ <laughs> เออผม อันนี้ไม่ได้อ้อนวอนเขานะแต่เพียงแต่ว่าบอกบอกเขาว่าเรากลัวแล้วล่ะนะเรากลัวเราตกใจในสิ่งที่คนขู่จะเตะก้านคอเรากลัวมากๆตกใจมากๆเลย เออ ผมผม ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะนะ ก็ฝากไลฟ์นี้ไปบอกเขาหน่อยแล้วกันว่าพวกเราในเพจนักรบด่านเถื่อนกลัวกลัว อย่าลืมคืนตังป๋าธรรมรัตน์ด้วยนะค่าสมาชิกนะเพราะว่าป๋าเขาไม่พอใจที่จะอยู่แล้วเขาก็อยากจะลาออกจากสมาชิกเขาไม่ร่วมด้วยกับคุณแล้ว คืนป๋าธรรมรัตน์เขาด้วยห้าร้อยอ่ะ <laughs> ไปเรียกลงเรียกลายไปว่าคนอื่นแล้วตัวเองก็เล่นเออตัวเองก็ทำซะอย่างนั้นแล้วอ่ะนะ ป๋าธรรมรัตน์เขาบอกว่าให้คืนเขาด้วย เออคืนก็ให้มันมีเอกสารในการคืนหน่อยแล้วกัน พอเอาของเขาไปจริงอ่ะ รักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณสวัสดีครับ เออ